สวัสดีครับ ช่อง Open 18 พาพี่น้องมาเที่ยวกราบไหว้สักการะ วัดหลวงพ่อรวยกันครับนี่ครับวัดหลวงพ่อรวยเห็นไหมฮะ บรรยากาศดีสดชื่น แจ่มใสผู้คนก็ มากราบสักการะบางคนก็มาแก้บนนะบางคนก็มาแก้บน เขามาขอแล้วเขาก็ได้ สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาหวังเนี่ย สมหวังมาแก้บนกัน อย่างวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็พาพี่สาวมาแก้บนครับแก้บน เขาก็ขอว่าขอให้เขาหายจาก โรคประจำตัวที่เขาเป็นก็คือ ภูมิแพ้เขาก็ดีขึ้น เขาก็เลยมาแก้บนครับวันนี้ ที่วัดหลวงพ่อรวยครับ ร่มเย็นนะ บรรยากาศร่มเย็น มีความสุขแค่เห็นก็รู้สึกสุขใจแล้วครับ ก็คิดว่า พวกเราชาวไทยนะ มันมีสุภาษิตคำที่ โบคนโบราณเขาพูดกัน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับก็ มากราบไหว้สักการะบูชานะฮะ ขอพรหลวงพ่อรวยนะ ให้พวกเราเนี่ยมีชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดี ดีขึ้นกว่าเก่าที่เป็น ดีขึ้นกว่าเก่าที่เป็นอยู่ ให้สุขสมหวัง ดังใจปรารถนาให้ร่ำให้รวย ดัง เศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง ให้มั่งให้มีทรัพย์สินเงินทองกินใช้ไม่รู้จักหมดจะซื้อจะหาอะไรก็ไม่ต้องมองดูป้ายครับให้ฟักกระเป๋าออกมาแล้วซื้อได้ทันทีไม่ต้องดูป้ายไม่ต้องดูราคา ขอให้ องค์หลวงพ่อรวยเนี่ย แผ่เมตตาให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ทั้งคนที่เข้ามาดูคลิปและก็ไม่มาดูคลิปของผมเนี่ยนะ ให้มีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายเนี่ยให้มันแข็งแรงนะอย่างหนาให้ทนทานกันไปเลย ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะให้ทุกคนได้สมหวังดังใจกันอย่างที่เรามาวัดตะโกกัน มีเป้าหมายเดียวกันครับให้ประสบความสำเร็จให้ร่ำรวย อยากได้สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังนะครับความสุขสมหวังความร่ำรวยมั่งมีจงบังเกิดกับ พี่น้องทุกท่านที่ได้มาดูคลิปของผมหรือไม่ได้ไม่ได้มาดูก็ดีนะครับขอให้สุขสมหวังกันทั่วหน้านะครับ นี่ครับ วัดตะโก หลวงพ่อรวยครับ นะฮะความศรัทธาของ ปวงชนชาวไทยเนี่ยหลั่งไหลมาที่วัดตะโก ศิษย์หลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวยช่วยชี้นำทางให้ชีวิต พวกเราเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญและก็สุขสมหวังดังใจหมายครับขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกประการเทอญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Open 18 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ